สวัสดีครับ กลับมาพบเทคนิคครูกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับมา วาดโมเดลนะครับด้วยโปรแกรม Abobe illustrator นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปจวดกันเลยนะครับลุย โอเคครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้จะพา มาวาดนะครับโมเดลนะครับ คือโมเดลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โปรแกรม Abobe illustrator นะครับในการวาดตัวโมเดลตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิดีโอนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานการใช้งานโปรแกรมพวก Photoshop Illustrator มา บ้างแล้วนะครับส่วนท่านที่ยังไม่เคยใช้งานก็สามารถนั่งชมดูได้ลองทำตามได้นะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ จากตัวอย่างภาพนะครับก็จะเห็นว่ามันมีองค์ประกอบนะครับก็คือเป็นวงกลมเนาะนะครับถ้ามองนะครับ วงกลมตัวที่1เนี่ยนะครับจะอยู่ด้านล่างเนาะตัวที่2ถัดมาก็เป็นชื่อสกลราชนะครับตัวที่3ก็เป็นพวกจิตอาสาพอเพียงแล้วก็ วงกลมตัวที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ แสดงว่าโมเดลนี้มี4วงกลม แล้วก็แต่ละวงนะครับก็ถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆนะครับวงกลมที่อยู่ด้านล่างออกแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับวงกลมตัวถัดมาก็แบ่งออกเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 8 ส่วนนะครับ8ส่วน ถัดมาก็ถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับมาลุยกันเลยครับ อันดับแรกครับทำการวาดตัววงกลมนะครับวาดตัววงกลม เครื่องมือที่ใช้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตึ๊บเข้าไป ทำการคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกมาที่ Ellipse Tool นะครับเป็นเครื่องมือสำหรับการวาดวงกลมเลือกเลยปึ๊บ จากนั้นกดปุ่มชิปค้างไว้นะครับกดปุ่มชิปค้างไว้แล้วก็วาดลงมา จึ๊บ เราก็จะได้วงกลมนะครับเสร็จแล้วให้เรามาเลือกที่ลูกศรสีดำนะครับ หรือว่าจะกดปุ่ม V Violet บนคีย์บอร์ดก็ได้ปึ๊บนะครับ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือสำหรับการเคลื่อนย้ายวัตถุนะครับโอเค จากนั้นครับเราจะทำการ เติมสีให้กับวงกลม นะครับเราก็สามารถเติมได้จากด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้เลย ผมจะเอาเป็นสีเบสิกก่อนแล้วกันเอาเป็นสีโทนนี่แหละนี่นะครับแบบนี้ก็ได้ ตัวต่อมาเป็นเส้นขอบนะครับนะตัวนี้เป็นเส้นขอบถ้าไม่ต้องการเส้นขอบนะครับก็เลือกเป็นขาวแดงแบบนี้ นั่นปุ๊บ เรียบร้อยนะครับได้ละ1วงนะครับ คราวนี้เราจะทำการแบ่งครับเราจะทำการแบ่ง ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยออกเป็น4ส่วนนะครับวิธีการก็คือจะใช้เส้นครับ จะใช้เส้นนี่แหละ เส้นตรงนี่แหละนะครับมาแบ่งเลยนะครับก็มาที่ตัวนี้เลยครับเครื่องมือ Line Segment เนี่ยนะครับคลิกเลย คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกมาที่ Line Segment Tool สำหรับการวาดเส้นตรงนั่นเองนะครับ คลิกปุ๊บ เช่นเดิมครับกดปุ่มชิปค้างไว้นะครับแล้วก็ลากมันลงมา ปึ๊บ ให้มันใหญ่กว่าวงกลมก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถปรับแต่งได้อยู่แล้ว จากนั้นครับเราก็มาเลือกครับ คราวนี้ตัวเส้นเนี่ยเราจะใส่เส้นขอบนะครับสีเราไม่เอาเรามาเลือกช่องที่2ครับ เลือกเส้นขอบปุ๊บได้เส้นขอบมาแล้ว ต้องการความหนาครับมาในส่วนของสโตรกนะครับยิ่งตัวเลขมาก ความหนาก็จะยิ่งหนาขึ้นนะครับผมก็เลือกขึ้นไป เอาให้พอมองเห็นนะครับพอสวยงามนะครับสีก็ได้ นะครับโอเคแล้วเรามาเลือกที่ selection tool นะครับนี่จะได้ขยับได้แบบนี้นะครับโอเค เรียบร้อยเส้นที่1นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะ คัดลอกนะครับตัวเส้นนี้มาอีก1เส้นเนาะนะครับ เลือกที่เส้นครับ กดปุ่ม alternate ค้างไว้ลากปึ๊บโอเคนะครับ คราวนี้เราจะทำการหมุนนะครับทำการหมุนก็นำเมาส์นะครับมาไว้ที่ ตรงปลายของเส้นนะครับจะเกิดลูกศรโค้งๆแบบนี้ กดปุ่มชิปค้างไว้ครับคลิกหมุน เห็นไหมครับก็จะมีดีกรีบอกเห็นไหมเป็น180นะครับแล้วก็ปล่อยนี่ได้แล้ว คราวนี้เส้นมันยังไม่ตรงกันผมก็ทำการเลือก2เส้นครับคลิกที่เส้นที่1กดปุ่มชิปค้างไว้เลือกที่เส้นที่2ปึ๊บ จะเกิดเมนูนะครับจะเกิดเป็นคำสั่งในการจัดเรียงขึ้นมา ผมจะจัดเรียงกึ่งกลางปึ๊บ จัดเรียงกึ่งกลางแนวนอนปึ๊บโอเคตอนนี้ ตัวสี่เหลี่ยมกึ่งกลางกันแล้วนะครับ ผมจะทำการจัดกลุ่มให้กับตัวสี่เหลี่ยมนี้นิดนึงครับโดยการกดปุ่ม Ctrl G Giraffe นี่นะครับ Ctrl G จึ๊บ ก็จะสร้างกลุ่ม นะครับแล้วผมก็มาเลือกที่วงกลมนะครับ เลือกที่วงกลมก่อนก็ได้กดปุ่มชิปครับ มาเลือกที่กลุ่มนี้ปึ๊บกลุ่มของเส้น เช่นเคย มาให้มันกึ่งกลางครับด้านบนตึ๊บ กึ่งกลางแนวตั้งกึ่งกลางแนวนอนตึ๊บโอเคนะครับตอนนี้ ก็จะได้นะครับเส้นอยู่กึ่งกลาง แบ่งพอดีเห็นไหมครับก็จะแบ่ง ทีนี้เราก็จะทำการ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปนะครับวิธีการก็ลากคลุมทั้งหมดเลยชึบแบบนี้ แล้วมาใช้เครื่องมือที่เรียกว่า อย่างวะ Shape Builder Tool นะครับตรงนี้นะเครื่องมือนี้ครับ Shape Builder Tool กดเลยปุ๊บนี่นะครับ เครื่องมือนี้ก็เอาไว้รวมเอาไว้ลบนะครับ ถ้าต้องการลบนะครับสมมุติเราจะลบปลายมันออกนี่เนาะกดปุ่ม Alternate ค้างไว้จะกลายเป็น ลูกศรแล้วก็มีเครื่องหมายลบกดลบนะครับ ลบนะครับ Alternate ค้างลบ Alternate ค้างลบโอเคเรียบร้อย กดปุ่ม V Violet ครั้งหนึ่งปุ๊บนี่นะครับ ก็จะได้ละ เห็นไหมครับตัวแรกที่อยู่ด้านหลังเลยนะครับ โอเคลำดับถัดมานะครับเราจะมา ทำ วงกลมตัวถัดมานะครับผมจะใช้วิธีการเดี๋ยวขยายก่อนลากคลุมทั้งหมดเลย กดปุ่มชิปขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ ประมาณนี้นะครับคราวนี้ผมเลือกที่วงกลมสีแดงนะครับผมจะคัดลอกและก็วาง กดปุ่ม Ctrl C Cat Ctrl F เป็นการคัดลอกและก็วางด้านบน คัดลอกและก็วางด้านบนโอเคเปลี่ยนสีครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างมาเลือกที่สี กดเป็นสีส้มๆบ้างก็ได้นะครับ ผมจะทำการปรับขนาดให้มันเล็กลงนะครับโดยการมาเลือกที่มุมใดมุมหนึ่งนะครับกดปุ่ม Alternate Shift ค้างไว้และก็ ปรับขนาดลงมาแบบนี้ เห็นไหมครับเราก็จะได้วงกลมนะครับเราก็จะได้วงกลมนะ คราวนี้ตัววงกลมนี้นะครับวงกลมนี้เดี๋ยวผมยกออกมาก่อนก็ได้นะครับยกออกมาจะได้เห็นวิธีการทำนะครับ ตัวนี้เรากรุ๊ปไว้ยัง กรุ๊ปอีกครั้งหนึ่ง Ctrl G กรุ๊ปไว้ก่อน แยกอันนี้ออกมานะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะแบ่งจำนวน8ช่องนะครับ เราจะแบ่งจำนวน8ช่องวิธีการก็เหมือนเดิมครับวาดวงกลมมานะครับ จากนั้นใช้เส้นครับผมก็มาที่ลายตรงนี้เลย ปึ๊บ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะวาดนะครับมาเช็คก่อนด้านบนเห็นไหมด้านบนเราจะไม่เอาสี ปึ๊บแต่เราจะเอาเส้นนะครับเป็นสีดำขนาดก็เอา4นะครับเหมือนกับตัวแรกประมาณนี้นะครับ แล้วก็เริ่มวาดกดปุ่มชิปค้างไว้แล้วก็ลากลงมาครับ ลากลงมาเอาสักเท่าไหร่ก็ได้ให้มันประมาณนี้แหละ ปล่อยมือนะครับกดปุ่ม V Violet ปึ๊บ นี่เพื่อทำการขยับนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเราจะทำการนะครับ นำเส้นนะ นำเส้นมาไว้ที่จุดกึ่งกลางนะครับ นี่นะครับสังเกตนะเวลาที่เลื่อนมามันจะมี เห็นไหมครับเส้นสีชมพูเนาะนะครับ นี่ก็จะบอกว่าอยู่กึ่งกลางประมาณนี้แหละนะครับโอเค คราวนี้ให้ทุกคนเลือกที่เส้นนะครับ เราจะทำการหมุนครับจะทำการหมุน นะครับขณะที่หมุนก็จะคัดลอกไปด้วย วิธีการครับเลือกที่เส้น มาที่เครื่องมือนี้ครับ rotate tool นะครับคลิกเข้าไป1ครั้ง คลิกขวาครับ เพื่อให้แน่ชัดเพื่อให้แน่ใจนะครับเลือกมาที่ rotate ครับปึ๊บโอเค วิธีการทำงานของ rotate นะครับเราจะต้องเลือกจุดหมุนเสียก่อนถ้าเราไม่เลือกนะครับจุดหมุนค่าเริ่มต้นจะเป็นกึ่งกลาง นะครับผมต้องการให้ด้านล่างนี้เป็นจุดหมุนนะครับผมก็ เดี๋ยวซูมให้ดู ผมก็จะ กดปุ่ม alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกที่บริเวณด้านล่างปึ๊บ นะครับเป็นจุดที่ต้องการให้มันหมุนนั่นเองนะครับ คราวนี้เราต้องการที่จะหมุน กี่องศานะครับ AI นะครับ Adobe Illustrator มีวิธีการทำก็คือสามารถใส่สมการคณิตศาสตร์ลงไปได้เลย อย่างเช่น ให้แบ่งเป็น8ช่องนะครับผมก็ใช้แบบนี้เลย360 หาร8นะครับเดี๋ยวโปรแกรมจะคำนวณให้นะครับว่าแต่ละช่องจะมีกี่ดีกรีเนาะกี่องศา โอเคครับผมใส่ตัวนี้เข้าไป360 หาร 8 กด Preview ดูได้เห็นไหมครับนี่ Preview กดปุ่ม Copy ครับปึ๊บ1ครั้งนะครับจากนั้นให้เรากดปุ่มนะครับ ให้เรากดปุ่ม Ctrl D Dog นะครับเพื่อทำการคัดลอกซ้ำๆ ก็ Ctrl D Dog ไป โอเคนะครับแล้วก็ลองนับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นไหมครับ ก็จะได้8เรียบร้อยครับตอนนี้เราได้8เส้นนะครับแบ่งวงกลมแล้วนะครับ ลำดับถัดมานะครับเราก็จะทำการ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งนะครับเหมือน step เดิมเลยนะครับวิธีการครับ กดปุ่ม V Violet นะครับเดี๋ยวผมจัดกลุ่มตัวเส้นเสียก่อนเพื่อให้แน่ชัดว่า เส้นนั้นจะอยู่กึ่งกลางวงกลมพอดีนะผมก็เลือกที่เส้นที่1กดปุ่มชิปค้างไว้ครับ แล้วก็มาเลือกเส้นถัดไปนะครับ เลือกเส้นถัดไปเลยปึ๊บปึ๊บโอเคยังไม่ครบ กดชิปเลือกนะครับได้ทุกเส้นแล้วนะครับเห็นไหมครับก็ได้ทุกเส้นแบบนี้ ผมกด Ctrl G นะครับ Ctrl G Wrap เพื่อจัดกลุ่มเส้นเหล่านี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็เลือกที่วงกลมนะครับเลือกที่กลุ่มนี้ก่อนนะกดปุ่มชิปเลือกวงกลม แล้วก็มาเรียงให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับตึ๊บ แล้วก็กึ่งกลางแนวนอนตึ๊บ แบบนี้ นะครับทีนี้ผมก็จะใช้เครื่องมืออะไรครับ Shape Builder Tool ในการลบส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปก็มาเลือกที่ตรงนี้ครับ Shape Builder Tool ปึ๊บ กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ครับเพื่อลบส่วนที่ไม่ต้องการทิ้ง กดค้างไว้เลยแล้วก็สามารถลากเมาส์ไปในส่วนที่ไม่ต้องการได้เลย นี่ผมจะลบส่วนเกินของเส้นออก ปึ๊บนะครับหายวับกดปุ่ม V Violet นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะจัดกลุ่มอีกทีหนึ่งได้นะครับ เพื่อให้วงกลมแต่ละส่วนนั้นแยกออกจากกันเนาะผมก็ลากคลุมครับทั้งหมดนี้ นะครับ กดปุ่ม Ctrl G นะครับ Ctrl G รับปุ๊บ ก็จะได้กลุ่มมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมตอนนี้เราได้ 2 ชิ้นแล้วนะครับ ชิ้นที่ 1 อยู่ด้านล่างเนาะนะครับ โอเคนะครับ ชิ้นที่ 2 ก็อยู่ด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมารวมร่างกันนะครับ ได้แล้วนะครับ เอาถัดมาครับ ถัดมาก็เป็นชิ้นที่มันแบ่ง 4 ส่วนเหมือนกันโอ้อันนี้สบายเลยครับ เพราะว่าเรามีแล้ว เราก็เลือกตัวนี้ครับ นี่ คัดลอกครับ กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ คลิกลากออกมา นั่นไงเรียบร้อยนะครับ ได้แล้วเปลี่ยนสีนิดนึงครับวิธีการเปลี่ยนสีก็ ตอนนี้มันเป็นกลุ่มเนาะมันเป็นกลุ่ม ถ้าเราต้องการจัดการ ตัวที่มันอยู่ในกลุ่มนะครับ ให้เราทำการ double click เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเทาๆแบบนี้ แสดงว่าเราเข้ามาในกลุ่มเห็นไหมครับ เราเข้ามาในกลุ่ม แล้วเราก็มาจัดการทีละตัวได้ ผมเลือกวงกลม ผมเปลี่ยนสีครับ ให้เป็นสีอื่นบ้าง เอาเป็นสักโทนสี อ่อนๆประมาณสักเท่านี้นะครับ เนี่ยแก้ไขเสร็จแล้ว วิธีการออกจากกลุ่มนะครับ ให้ double click นะครับ double click หรือว่าจะย้อนกลับตรงนี้ก็ได้ มันจะมีลูกศร back เห็นไหมครับปุ๊บนี่ออกมา เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้วงกลม 3 วงแล้วตามที่ต้องการ นะครับ วงแรกแบ่ง 4 ส่วน วงที่ 2 แบ่ง 8 วงที่ 3 แบ่ง 4 ทีนี้เราก็มารวมร่างกัน แล้วก็จัดลำดับให้มันถูกต้องนะครับ มาลุยนะครับ วงแรกนะครับ 4ตัวนี้ เดี๋ยวเอาออกมาไกลๆก่อน อันนี้ก็ขยายครับ ผมทำเป็นกลุ่มไว้แล้วนะ มันถึงสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ เลือกที่มุมครับ กดปุ่มชิปค้างไว้แล้วก็ขยายนะครับ การกดปุ่มชิปจะทำให้สัดส่วนของงานออกแบบนั้นคงที่นะครับ ได้สัดส่วน โอเค ตัวถัดมานะครับ ก็เป็นที่มันแบ่ง 8 เนาะ เราก็นำมาแบบนี้ นี่นะครับ มาประกบกันนะครับ ตัวต่อมาอันนี้เป็นแบ่ง 4 เหมือนกันเนาะ ก็เอามา คราวนี้เมื่อเราเลื่อนเข้ามาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า เอ๊ะทำไมมันถึงซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับ จะทำยังไงนะครับ ที่เราจะสามารถเอา เขาเรียกว่า layer เนาะ ให้มันขึ้นมาด้านบนได้ล่ะทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับแบบ easy เลยก็เลือกที่ layer ที่ต้องการสลับตำแหน่งนะครับ จากนั้นทำการคลิกขวา เลือกมาที่คำสั่ง arrange นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ bring to front ก็คือเอาขึ้นมาด้านบนเลยปึ๊บนี่นะครับ จากนั้นก็เอามาไว้ตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันสเปะสปะแบบนี้ได้ไหม เห็นไหมครับ ได้ครับ วิธีการก็ง่ายมาก ให้ทุกคนเลือกทั้งหมดเลย นะครับ หลังจากที่เลือกทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะเกิดปุ่มนี้ขึ้นมานะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเรียงนะครับ ก็เลือกเรียง กึ่งกลางแนวตั้งปึ๊บ เลือกกึ่งกลางแนวนอนปึ๊บนะครับ นี่ในงานออกแบบของเราก็จะสมดุลสวยงามนะครับ อ่ะเรียบร้อยเหลืออะไรอีกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นวงสุดท้ายเนาะเป็นชื่อของเขานะครับ วงสุดท้ายก็ easy มากนะครับ ผมก็วาดวงกลมใหม่เลยก็ได้นะครับ ก็มาเลือกที่ ตัวนี้นะครับ Ellipse Tool นะครับคลิกขวาดูเพื่อให้แน่ชัดนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราเลือก Ellipse Tool กดปุ่ม Shift ค้างไว้ครับ แล้วก็วาดมันลงไปนะครับ โอเค เปลี่ยนสีครับเปลี่ยนสี ปึ๊บแบบนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อย นะกดปุ่ม V Violet นะครับ V Violet เพื่อทำการปรับขนาดแล้วก็เคลื่อนย้ายตำแหน่งนะครับ ผมก็เช่นเคยนะครับปรับขนาดก่อนให้มันเล็กๆนิดนึงนะครับ ให้มันเล็กกว่าใครเพื่อนนะ อยากให้แน่ใจว่ากึ่งกลางไหมก็เหมือนเดิมครับ ลากทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็มากึ่งกลางแนวตั้ง กึ่งกลางแนวนอนจุ๊บ เรียบร้อยได้แล้วเห็นไหมครับได้แล้วเห็นไหมเพียงแค่นี้นะครับเราก็ได้ตัว รูปแบบของ Model มาแล้วนะครับ ลำดับถัดมาเราจะทำการใส่ข้อความ นะครับ เราจะทำการใส่ข้อความที่มันเป็นเส้นโค้งนะครับนี่นะ มีข้อความที่เป็นเส้นโค้งเนี่ยนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ อันดับแรกให้เราไปวาดวงกลมมาก่อน นะครับ วาดวงกลมมานะครับ มาที่เครื่องมือวาดวงกลมนะครับ อันนี้ไม่บอกแล้วนะ กดปุ่มชิปค้างไว้ครับ วาดวงกลม นะครับ วาดวงกลม วงกลมตัวนี้จะเป็นวงกลมเพื่อให้ข้อความมันวิ่งไปตามเส้นนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาสี ผมก็เอาสีออกไปนะครับ เลือกที่ช่องที่ 1 ลบสีทิ้ง นะครับ ช่องที่ 2 ก็ ไม่เอาก็ได้ครับ ไม่เอาก็ได้ เพราะว่ายังไงเราก็จะให้ ข้อความมันวิ่งอยู่แล้ว โอเค จากนั้นให้เรานะครับ มาเลือกที่เครื่องมือ selection tool นะครับ เพื่อทำการเลื่อนตำแหน่งปรับขนาด เราก็ทำการเลื่อนตำแหน่งมายังที่จุดที่เราอยากให้มันอยู่เนาะ ถ้าอยากให้ชัวร์นะครับทำไงครับ ก็ลากคลุมทั้งหมดนะครับ กด center แนวตั้ง center แนวนอนนี่นะครับ ตัวที่เราวาดขึ้นใหม่คือตัวนี้ที่มันไม่มีสีไม่มีเส้นเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการให้มันปรับขนาดให้มันใหญ่ให้มันเล็กลงอีก โดยที่ตำแหน่งยังคงที่ทำไงครับ เอาเมาส์มาไว้ที่มุม กดปุ่ม Alternate Shift ค้างไว้ แล้วก็ ยืดขยายเห็นไหมเห็นแบบนี้ นะครับผมก็ทำการเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ ตึ๊บ เรียบร้อยตอนนี้ได้วงกลมมาแล้วนะครับ ถัดมาเราจะทำการพิมพ์ข้อความให้มันไต่ไปตามวงกลม ก็มาที่ตัวนี้ครับ เครื่องมือสำหรับการพิมพ์ข้อความนะครับ Type Tool เนาะคลิกเข้าไป นะครับ เริ่มต้นมันจะเป็นตัวนี้ตัว T Tiger นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็มาเลือกตัวนี้ Type on a path นะครับ Type on a path to กดเลยปึ๊บนี่นะครับ จากนั้นเราก็นำนะครับ cursor นะนี่นะครับนี่นำ cursor มาไว้ที่เส้นที่เราต้องการจะพิมพ์นะครับ ผมก็ทำการคลิกเข้าไป ปึ๊บนี่นะครับ แล้วก็เริ่มพิมพ์ข้อความนะครับอย่างเช่นนะผมเอาตัวอย่างนะ เอาง่ายๆเลยกัน A นะครับ A นะครับ จากนั้นอยากให้มันมาช่องนี้ก็กดปุ่มแท็บครับเหมือนกับพิมพ์ข้อความทั่วไปเลย A B เสร็จแล้วก็ขยับมา C ขยับมาอีก D dog แบบนี้นะครับ ได้แล้ว ถ้าต้องการเปลี่ยนสีทำไงก็กดปุ่ม Ctrl A นะครับ เลือกข้อความทั้งหมด แล้วก็มาเลือกที่สีด้านบนตรงนี้นะครับ เลือกที่สีนะครับ ปึ๊บเห็นไหม ก็จะได้สีมานะครับเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วเนาะถ้าต้องการถ้าพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้มาคลิกที่เครื่องมือ selection tool นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ถ้ามันไม่ตรงทำไงนะครับ ไม่ตรงก็กดปุ่มแท็บเอานะครับ กดปุ่มแท็บเอาให้มันอยู่ตรงเนาะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ผมก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปที่ข้อความนะครับปึ๊บปึ๊บ เห็นครับมันก็จะมี cursor กระพริบ ก็กดปุ่มแท็บไปเรื่อยๆครับแบบนี้ เห็นไหมก็หมุนไปครับ หมุนไปตรงไหนที่มันไม่ตรงก็หมุนเอา แก้ไขเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องมือ selection tool ปึ๊บแบบนี้ ได้แล้วตัวที่1เห็นไหมครับ วงกลมรอบนอกเนาะ ก็ไปพิมพ์ข้อความ ตัวถัดมาครับก็เป็นวงกลมที่2เนาะข้อความนะครับ ผมจะใช้วิธีการคัดลอกเอาเลย ผมเลือกที่ ข้อความนะครับ กดปุ่ม Ctrl C Ctrl C cat นะครับ แล้วก็ Ctrl F คัดลอกแล้วก็วางด้านหน้า เช่นเคยครับ ผมก็มาเลือกที่มุมนะครับ กดปุ่ม Alternate Shift ค้างไว้ แล้วก็ ปรับขนาดมันลงมาแบบนี้ นะครับ ปรับขนาดลงมา ทำการแก้ไขข้อความนะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปปึ๊บดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะมี cursor กระพริบเห็นไหมครับ แล้วเราค่อยลบข้อความเดิมทิ้งไปนะ ลบข้อความเดิมทิ้งไปนะครับนี่เห็นไหม ลบข้อความเดิมทิ้งไปนะครับ อันนี้อะไรนะ S A K ก็พิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็ทำไงครับ ก็กดที่เครื่องมือ selection tool นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนได้ตามใจเลยนะครับนำเมาส์มาวางไว้ที่มุม นะครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนไป อยากให้ข้อความอยู่ตรงไหนเริ่มตรงไหนก็หมุนเอา แบบนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเติมตัวที่มันเป็น วงกลมนะครับ ให้มันมีเส้นขอบหน่อยนะครับ จะได้เห็นเป็นชั้นเป็นชั้นเนาะ ผมเลือกที่วงกลมนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นกรุ๊ปเนาะ ผมสร้างเป็นกรุ๊ปไว้ ผมต้องทำการ double click เข้าไป นี่นะ double click เข้าไป แล้วก็เลือกที่ตัววงกลมนะครับ ใส่เส้นนิดนึงครับ นี่เส้นขอบใส่เป็นสีดำนะครับ ปรับขนาดเท่ากันเลยก็คือ 4 pt นะครับ แบบนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาปึ๊บปึ๊บนี่ เส้นตัวนี้เหมือนกันนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกที่เส้นสี เลือกที่วงกลมสีส้มนะครับ เลือกสีของเส้น ปรับขนาดขึ้นไปนะครับ โอเค แล้วก็ back กลับมา นี่ สีเขียวเหมือนกันครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ เลือกที่เส้นนะครับ ลืมเลือกเลือกที่วงกลม เลือกที่สีเส้นนะครับ ปรับขนาด นี่ ปรับเสร็จแล้วก็ย้อนกลับคืนมา นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็น ตัวอย่างนะครับในการใช้งานเครื่องมือ Adobe Illustrator นะครับในการ วาด Model นะครับ โดยใช้ความรู้พื้นฐานง่ายๆครับ การวาดวงกลมนะครับ การจัดกลุ่ม การหมุน นะครับ การพิมพ์ข้อความตามเส้นโค้งอะไรก็ว่าไป นะครับ ส่วนคนไหนที่อยากให้สีสันสวยงามก็ไปเพิ่มเติมแก้ไขสีเอาได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นแนวทางนะครับ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลัง มองหาวิธีการวาด Model นะครับ ให้มันสวยงามนะ ก็สามารถ ฝึกทำตามได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ